เข้ามาก็ล้างมือนะคะ ตีระฆังขอพร อันนั้นคืออักษรอะไรทุกคนเนาะมันน่าจะเป็นอักษรเนาะ ข้างบน นอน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 เดี๋ยว เอาร่มไหมลูกกลางร่มไหม สวัสดีค่ะวันนี้พามาไหว้พระขอพร วัดนี้ อันมีชื่อเสียงนะคะทุกคนวัดอะไรนะ มันชื่อยาวเนาะแม่จังก็ลืมค่ะนี่ค่ะเนี่ยแหละตามป้ายเนี่ยค่ะวัดนะคะทุกคนเห็นไหมคะ คาฟุอะไรไม่รู้มันเป็นพันจีนนะจ๊ะเขามีข้างในจะเป็นสวดนะคะ สวดทางทิเบตนะคะทุกคนแม่จังมาเคยมาตั้งแต่ยังไม่ได้มาริจังนะทุกคนจ้ะ มาขอพรนะคะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ขอพรแล้วเขาก็อันนี้ข้างในสวยๆแต่เขาห้ามถ่ายรูปนะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้เป็นวัดนะคะเนาะ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวโอเคเลยตามสบายถ่ายรูปไปซิ นะคะทุกคนกว้างขวางค่ะทุกคนจ้ะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ฮะ มีพระพุทธรูปนะเสร็จพอดีนะคะเขามีจำกัดเวลานะคะมันทำพิธีสวดเหมือนทิเบตนะคะทุกคนจ้ะ พิธีสวดเหมือนทิเบตเนาะ แม่จังเคยมาขอพรแบบ เป็น ดังค่ะพาหันมาลูกเขา3 ปีเขาก็พา3 ปีหรือว่า7 ปีเนี่ยเด็กๆชิจิโกซามานะคะทุกคนจ้ะก็มาทำพิธีเนาะเจิมรถเจิมหน้าได้หมดค่ะทุกคน ไหนคนออกมาเยอะนั่นน่ะ จ้านั่นแหละเนี่ยค่ะ ข้างในสวยๆนะทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถถ่ายได้เขาไม่ถ่ายเนาะค่ะทุกคนเนาะเขาจะบ่ให้ถ่าย มาจากป้ายก็ประมาณ นี้ค่ะ ประมาณ30 นาทีพุทธรูปใหญ่มากนะคะข้างในนะมันไม้แกะสลักนะทุกคนมันจะเป็นไม้แกะสลักได้ข้างในนะ บ้านเขาบ่ให้ถ่ายคือบ้านเฮาได้อค่ะข้างในนะคะทุกคนจ้ะ นี่ดูบรรยากาศข้างนอกนะ นะคะต่างชาติแต่ว่า อะไรเขาก็มา แต่แดดร้อนมากค่ะทุกคน มาแล้วก็มีทานธูปนะคะอันนั้นมะลิจังน้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนมันจะอยู่ สถานีไหนก่อนนะแม่จังก็ลืมเซงมองอะไรนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะนี่ ร้อนมาก นี่ก็จะเป็นจินจะอะไรเนี่ยจ้า กว้างขวางใหญ่มากค่ะทุกคนจ้ะ มาบริของขลังของนั้นบ้านเขาเนาะ มีสถานที่จอดรถจอดลา จุดธูปไหว้ธูป ขอพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะ ไหว้รูปไหว้อะไร นี่ก็จะ เนี่ยค่ะเราถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะ แต่ว่าร้อนหลายค่ะทุกคนจ้ะ มี อยากได้หยังอิหยังก็มาขอเอาค่ะทุกคนแม่จังมาขอตอนที่ยังไม่มีมะลิจังเนาะ ก็ให้ นี่ อะไรก็ว่าไปการงานการเงินก็ให้สุขสมหวัง ดังปรารถนา คนไทยมาขอหลายเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะทุกคน พอดีเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกเนาะเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกมาว่า เนี่ยค่ะแล้วเรามาขอพรเราอะไรเนี่ยจะ ได้ดีค่ะทุกคน จะสมหวังดังใจ อ้ายนี่ค่ะ นะคะเป็นไง อะไรมันไม่ใช่ธรรมโหนี่ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอแม่ตรงนั้นไม่แม่ไม่ได้ออกไปลูกแม่ค่ะกลับมาก็ล้างมือก่อนนะแม่จังไม่ได้นะป้าน้ำยังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคนนี่อ่ะ คนก็มาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้เขาสวดอัน หนาห่อนสวดพิธีละค่ะ สวดเป็นอันนั้นแล้วก็ เอากระเป๋าเรานะคะทุกคนกระเป๋าเงินเนาะกระเป๋าเงินร่มควันให้ เงินคำไหลมาเทมาให้เฮงๆนะคะทุกคนจ๋าเนี่ย เห็นไหม
ママ見
จ้า
ないのに。
เอาอะไรลูกลองนี่
これと。